โอเคครับนะนะวันนี้จะพามาลอง อ่ากบคิ้วมินินะครับ เพิ่งทำเสร็จ จะเป็นตัวนี้นะครับ กบคิ้วมินิ ตัวนี้ขนาดอยู่ขนาดจะอยู่สามเซนนะครับ ดูว่ามันจะกระโดดไหม หมายจะเป็นป่า รกๆนะครับ โอเคครับผ่านนะตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเราชมแป๊บนึง มันก็จะรกๆหน่อยนะครับ ครับตัวนี้สายจะเป็น พี อี สามสิบปอนด์นะครับ ไม่ได้ตี ไม่ได้ตีนาน ทำตีเหยื่อนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ รอชมกันครับ น้ำหนักดีนะครับ ตีไกลมากตัวนี้ ก็จะช้ามานะครับ เราไม่ต้องรีบ ตัวนี้มันจะเป็นแอค action อ่าสับ เสียงเล็กๆนะครับ มีมีอาการครับ มีอาการ เสียงดังแจ๊ะแจ๊ะเลย